ครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคู่ทุกคนนะครับเนาะ วันนี้ก็พอกับทองจันทร์ ชาแนล เป็นวันที่ยี่สิบเก้า ตุลาคมเนาะเพื่อนๆเนาะ ทองจันทร์ก็ได้เลิกงานมาใกล้สิฮอดบ้านแล้วล่ะครับ แต่ก็สิถือ สิถ่ายหนังให้เพื่อนๆได้เบิ่ง ข้าวล้มเนาะครับเนาะ ฝนจากพายุเมื่อคืนนี่ครับผมพม่าฝนก็แห้งลมก็แห้ง ข้าวล้มระเนระนาดเลย เออ ข้าวล้มระเนระนาดเลยเพื่อนๆเลย บ่เชื่อก็ต้องเชื่อละ <laughs> ข้าวล้มปูวันแพ้ เออวันนี้เลิกค่ำแน่ โอ้รถก็แล่นแห้งเพื่อนๆรถแล่นแห้งขนาด ครับ ครับผม <laughs> <laughs> ผัวกับเมียเพิ่นครับผม อย่าถือส้มถือสาเด้อครับเด้อ <coughs> เพื่อนเขาลม เขาลมมาเลยผม กูไปเลยครับ <coughs> นี่ครับ ลมลมเป็นลุมไปเลย หันหายก็พออยู่หมุนครับผม เกี่ยวกันไว้อยู่ต่อเฟืองโอ้นี่ต้นเขา ต้นเขาเกี่ยวกันไว้ปานต่อเฟือง ครับหมุนไปเลย หมุนไปเลยเนาะครับเนาะต้นเขาที่หลังครับผม รถมากครับไปเบิ้งรถบ่ได้ ทางเพิ่น เนาะ <coughs> ตาเสียดาย ตาเสียดาย ใครอยู่มันบ่แม่นหน้าเรื่องครับน้ำบ่ท่วม ฮะ
เอ็นพอเบรกนะ
เออ ลูกหลานเพิ่นสิซื้อผ้าเบรกมาให้เปลี่ยน ครับผม <laughs> ไปต่อครับ เสียงน้ำจากจากเลยเพื่อนๆเลย ฝ้าวแน่กับปานนั่นย่านฝนห้ำ มันกำลังก่อโตขึ้นมาอีกแล้ว กำลังก่อตัวขึ้นมาอีกแล้วตามหลังทองจันทร์มา ด้านทิศตะวันตก ครับลมเลยทาง งานนี้ก็ เออ มืดฝนมา พยานฝนตกห้ำครับผม ใกล้สิเข้าบ้านแล้วครับเพื่อนๆ <coughs> มื้อนี้ถ่ายให้เบิ่งข้าวล้มบ่ถ่าย สิถ่ายไปให้ฮอดเรือนเนาะครับเนาะ ไปให้ฮอดเรือนทองจันทร์เลย ให้เบิ่งวิวนำทางนี่แหละครับเพื่อนๆจักสิเฮ็ดคลิปหยัง จังสิเด่นสิดังคือเพื่อนๆเนาะ เอาซ้ำนี่ละเอาซ้ำนี่นี่ละ บ่หวังหยังดอกครับผมบ่หวังหยังหลายเฮ็ดเพื่อความม่วนความยิน เพื่อความสนุกสนานในเพื่อนหลายๆหมู่หลายๆเนาะครับ เอาซ้ำใด ฮอดไสก็เอาซ้ำนั่นแหละครับผม คนเฮาถ้ามีความโลภหลายมันก็บ่ดี สิมีแต่อยากได้ มันก็บ่ดีครับเพื่อนๆ สิบ่มีหมู่ไปนำ <laughs> คนเฮาถ้าเห็นแก่ได้หลายก็ได้ บ่มีหมู่เด้ครับผม มันกลายเป็นคนเห็นแก่ตัวเดี๋ยวบ่มีเพื่อนมีฝูง <coughs> เว้านำเขาก็เว้านำซื่อๆ เขาบ่ได้มีความจริงใจ นำหลายแต่คนเห็นแก่ตัวครับผม ผมก็จะเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับเนาะ ส่ำใดก็ได้ส่ำนั้นล่ะเพื่อนๆ บ่ บ่ได้หยังดอก นะครับเข้ามาใกล้ใกล้สิฮอดเรือนทองจันทร์แล้วเนาะ ใกล้จะถึงบ้านทองจันทร์แล้ว กลับมาแต่ทำงานเนาะครับเนาะ เดินทางกลับบ้าน ใกล้จะถึงบ้านแล้ว ไหนอิหยังอ่ะ บ่ เดี๋ยวปลาหลายบ่ หืม เออ มา ตากฝนมา หนาว <laughs> ข้าวกับหยังอ่ะ เออ บ่มี ก็มาหอนเฮือนทองจันทร์แล้วครับผม มาถึงบ้านแล้ว โอ้ รถมันเต็น นะครับเฮือนทองจันทร์เนาะ นะครับ รอบบ้านทองจันทร์มีตั้งแต่ผักครับผม กระถางผักกระถางหอม ทางนี้ก็บักเขือบักพริกครับ พอได้กินดู ก็ขอฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับเนาะผู้ใดเข้ามา กดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ทองจันทร์ด้วยครับเด้อ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆอย่าหลงกดกระดิ่งเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ